สวัสดีครับ MDLT ศูนย์สาม
สวัสดีครับ
จ่อครับ จากจังหวัดเชียงราย
เอ็มดี
เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ผมนะครับย้ายจากบ้านป่าอำเภอแม่ยาวครับ ในปี ห้าสิบ ครับ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ใหม่นะครับ ที่แม่จันครับ ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ อ่า ผมเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นศาสนาพุทธครับ แล้วก็ อ่า เปลี่ยนมาเป็นศาสนาคริสต์ครับ ผมเป็นเด็กดื้อครับ ผมก็ไม่ได้เคารพพ่อแม่นะครับ ตอนนั้นชอบหนีเที่ยวทำผิดอยู่บ่อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ก็ได้พัฒนาตนเองและปรับตัว ตอนนี้ก็ยังเคารพคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็จะมีดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ครับ